เรื่องต้นแอปเปิลกับเด็กน้อย นานมาแล้วมีต้นแอปเปิลใหญ่อยู่ต้นหนึ่งและก็มีเด็กผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งชอบเข้ามาอยู่ใกล้ๆและเล่นรอบต้นไม้นี้ทุกๆวัน เขาปีนขึ้นไปบนยอดของต้นไม้เขากินผลแอปเปิลและก็นอนหลับไปภายใต้ร่มเงาของต้นแอปเปิลเขารักต้นไม้และต้นไม้ก็รักเขา เวลาผ่านไปเด็กน้อยโตขึ้น และเขาก็ไม่มาวิ่งเล่นรอบต้นไม้เหมือนทุกวันอีกแล้ว วันหนึ่งเด็กน้อยกลับมาหาต้นไม้เด็กน้อยดูเศร้า
มาหาฉันมาเล่นกับฉันเหรอ
ต้นไม้ถาม ฉันไม่ใช่เด็กๆแล้วนะฉันไม่อยากเล่นรอบต้นไม้อีกแล้วฉันต้องการของเล่นฉันอยากได้เงินไปซื้อของเล่นเด็กน้อยตอบ
ฉันไม่มีจะให้เก็บลูกแอปเปิลของฉันไปขายสิเพื่อเอาเงินไปซื้อของเล่น
ต้นไม้ตอบ เด็กน้อยตื่นเต้นมากเขาเก็บลูกแอปเปิลไปหมดและจากไปอย่างมีความสุข หลังจากเขาเก็บแอปเปิลไปหมดแล้วเขาไม่กลับมาหาต้นไม้อีกเลยต้นไม้ดูเศร้า วันหนึ่งเด็กน้อยกลับมาเขาดูโตขึ้น ต้นไม้รู้สึกตื่นเต้นมาก
มาหาฉันมาเล่นกับฉันเหรอ
ต้นไม้ถาม ฉันไม่มีเวลามาเล่นหรอกฉันมีครอบครัวแล้วฉันต้องทำงานเพื่อครอบครัวของฉันเองเราต้องการบ้านช่วยฉันได้ไหม
ฉันไม่มีบ้านจะให้แต่ ตัดกิ่งก้านของฉันไปสิเอาไปสร้างบ้าน
ดังนั้นเด็กน้อยตัดกิ่งก้านทั้งหมดของต้นไม้ไปและจากไปอย่างมีความสุขอีกครั้งที่ต้นไม้ถูกทิ้งให้เดียวดายและเศร้า วันหนึ่งในฤดูร้อนเด็กน้อยกลับมาต้นไม้ดีใจมาก
มาหาฉันแล้วมาเล่นกับฉันเหรอ
ต้นไม้ถาม เปล่า ฉันรู้สึกผิดหวังกับชีวิตและเริ่มแก่ขึ้นฉันอยากเล่นเรือไปพักผ่อนไกลๆให้เรือฉันได้ไหม
ใช้ลำต้นของฉันได้เอาไปสร้างเรือเพื่อเธอจะได้แล่นเรือไปอย่างมีความสุข
ต้นไม้ตอบ ดังนั้นเด็กน้อยตัดลำต้นของต้นไม้ไปสร้างเรือเขาล่องเรือไปและไม่เคยกลับมาอีกเลย หลายปีผ่านไปในที่สุดเด็กน้อยกลับมาคราวนี้เขาดูแก่ลงไปมาก
ฉันเสียใจฉันไม่เหลืออะไรให้อีกแล้วไม่มีผลแอปเปิลให้ฉันไม่มีลำต้นให้ปีนอีกแล้ว
ฉันไม่มีฟันจะกินแล้วฉันปีนไม่ไหวและฉันก็แก่แล้วเด็กน้อยตอบ
ฉันไม่มีอะไรเหลือให้อีกแล้วสิ่งเดียวที่เหลือมีเพียงรากที่กำลังจะตาย
ตอนนี้ฉันไม่ต้องการอะไรอีกแล้วแค่อยากได้ที่พักพิงฉันเหนื่อยมาหลายปีแล้ว
รากของต้นไม้แก่ๆจะเป็นที่พักพิงของหนูได้มาสิ นั่งลงข้างๆฉันหลับให้สบาย
เด็กน้อยนั่งลงข้างๆต้นไม้ดีใจยิ้มและน้ำตาไหล นี่เป็นเรื่องสำหรับทุกๆคน ต้นไม้ในเรื่องคือพ่อแม่ เมื่อเราเป็นเด็กตัวเล็กๆ เรารักที่จะเล่นกับพ่อกับแม่ เมื่อเราโตขึ้น เราทอดทิ้งพ่อและแม่ และกลับมาหาท่านเมื่อเราต้องการบางสิ่งบางอย่าง หรือเมื่อเรามีปัญหา ไม่ว่าอย่างไร พ่อและแม่ของเราก็จะอยู่และให้ทุกสิ่งอย่างที่ท่านทำได้ หวังเพียงเรามีความสุข คุณอาจจะคิดว่าเด็กน้อยในเรื่องโหดร้าย แต่นั่นคือความจริงที่สะท้อนให้เห็นว่าพวกเราทำกับผู้มีพระคุณอย่างไร แล้วต้นไม้ของคุณล่ะ เด็กน้อย
จากเด็กตัวน้อยๆที่อ่อนแอไร้เรี่ยวแรงเติบโตจนมาเป็นคนขนาดนี้ ต้องหมดเปลืองเงินทองต้องทุ่มเททั้งกายใจ อดทนแค่ไหนใครทำให้เราได้เท่าเธอ หยาดเหงื่อและน้ำตากว่าจะได้เป็นตัวตน ไม่เคยได้ทดแทนคุณเลยสักครั้ง มีแต่ทำให้วุ่นวายไม่เคยสบายใจสักครั้ง วันนั้นวันนี้วันไหนยังเหมือนเดิมอยากบอกที่แล้วมาผมเสียใจ อยากย้อนเวลากลับไปแก้ตัวอีกครั้ง จะไม่ทำให้วุ่นวายใจ จะเชื่อฟังจะไม่ทำให้แม่เสียใจ